ส่วนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีผลกระทบจากคลื่นลมแรงในทะเลอ่าวไทยก็ทำให้ชาวบ้านกว่า สิบ หลังคาเรือนที่เกาะแรดอำเภอดอนสักได้รับผลกระทบขณะที่เรือเฟอร์รี่ดอนสักสมุยพะงันจำเป็นต้องงดเดินเรือในบางเที่ยวติดตามด้วยจากคุณวัชระบานเย็นรายงานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
จากอิทธิพลของลมมรสุมกำลังแรงนะครับที่พัดปกคลุมอ่าวไทยบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปในขณะนี้ส่งผลกระทบอย่างมากต่อการเดินเรือเฟอร์รี่ข้ามฟากจากอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปยังเกาะสมุยเกาะพะงันและเกาะเต่าในขณะนี้ครับ โดยบรรยากาศที่ท่าเรือเฟอร์รี่อำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีในวันนี้ยังคงมีคลื่นลมค่อนข้างแรงทำให้ตลอดทั้งวันที่ผ่านมาโดยเฉพาะช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกามีการงดเที่ยวเรือบางเที่ยวเนื่องจากเป็นช่วงที่น้ำทะเลขึ้นสูงและมีคลื่นจัดส่งผลให้ผู้โดยสารเรือเฟอร์รี่ทั้งนักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไปรวมทั้งรถบรรทุกสินค้าต้องจอดรถรอคิวขึ้นเรือกันเป็นจำนวนมาก นายบุญศิริเดียววานิชผู้อำนวยการปฏิบัติการท่าเรือราชาเฟอร์รี่จำกัดเปิดเผยว่า ทางบริษัทจะมีการตรวจสอบสภาพอากาศและคลื่นลมก่อนการออกเรือทุกชั่วโมงเพื่อให้มั่นใจถึงความปลอดภัยของผู้โดยสารและการเดินเรือ แต่ทั้งนี้หากมีการงดเที่ยวเรือบางเที่ยวก็จะมีการเสริมเที่ยวเรือเพิ่มขึ้นในช่วงเย็นถึงค่ำเพื่อไม่ให้มีผู้โดยสารตกค้างเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ ทำให้มีนักท่องเที่ยวและประชาชนมาใช้บริการเรือเฟอร์รี่เพื่อข้ามฟากไปยังเกาะสมุยและเกาะพะงันเป็นจำนวนมาก
ตรงนี้เป็นเรื่องที่เราระวังระวังไว้มาก แล้วก็หาวิธีการป้องกันไว้หมด มาตรการรักษาความปลอดภัยทั้งฝั่งบนบก และในทะเลเรามีแผนใหญ่รองรับไว้
ด้านพื้นที่ชายฝั่งบ้านเกาะแรดอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้รับผลกระทบจากภาวะคลื่นลมแรงโดยมีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหาย สิบสอง หลังคาเรือนซึ่งขณะนี้ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้เข้ามาตรวจสอบและให้การช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้วช่วงนี้นะครับถือเป็นช่วงเทศกาลที่มีวันหยุดยาวแล้วก็เป็นช่วงไฮซีซั่นนะครับทำให้มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากและก็ประชาชนชาวเกาะสมุยและเกาะพะงันเดินทางกลับบ้านกันเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งทางบริษัทเรือก็ได้ตรวจสอบสภาพอากาศอยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อให้การเดินทางของผู้มาใช้บริการปลอดภัยที่สุดครับ สุขวงศ์ทองดีถ่ายภาพวัชระบานเย็น เอ็น บี ที สุราษฎร์ธานีรายงานจากท่าเรืออำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ